เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกสีเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda Civic Dimension ปี 02 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆเลยนะครับ สีสันเงาฉ่ำครับ บอดี้ดี ไม่มีชนหนักครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน แอร์เย็น รถผู้หญิงใช้นะครับ ก็คือใช้ไม่ช้ำขับไม่โหลครับ รถเดิมๆ ใช้น้อย ส่วนใหญ่จะจอดซะด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พร้อมไปโอนขนส่งได้เลย 59,000 บาทครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์รถสภาพก็กิ๊บกิ๊บคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆและซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิม เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่ขาดทั้งหน้าข้างหลังกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด ห้องเครื่องก็โอเคนะครับ ใส่กองเปลือยนะครับคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอักยังอยู่ครบ คันหน้าบางๆสีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลยนะครับ ก็คือไม่มีซ่อมสีไม่มีชนหนักนั่นเอง สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ